ครับ ก็จะเป็นเตาเครปนะครับ ก็จะมี 2 ขนาดนะครับ ก็คือตัวนี้จะ 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะ 14 นิ้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลสนะครับ ก็คือเลสทั้งตัวนะครับ ถ้าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเหล็กนะครับ สามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะตัวนี้เป็นหน้าเหล็กนะครับ ก็จะมี 12 กับ 14 นิ้วนะครับ สนใจมาดูของได้ที่ร้านไพบูลย์อิเล็คโทรนิคส์นะครับ อำเภอพังโคนนะครับ อ้าว
ของร้านไพบูลย์อิเล็คโทรนิคส์นะครับ เราจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ การทำอาหาร และก็ อุปกรณ์ทำขนม หลากหลายมากมายหลายชนิดครับ อาทิเช่น เตาเครปญี่ปุ่น ขนมครกญี่ปุ่น แล้วก็วัฟเฟิล และขนม อื่นๆอีก หลากหลายมากมาย ครับ แล้วก็ขนมกล่องไม้ขีดใช้แก๊ส ขนมไข่มะเฟืองก็ใช้แก๊สครับ มีมากมายหลากหลายหลายอย่าง ทองม้วนใช้ไฟฟ้า แล้วเป็นพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ ทำอาหาร ก็เป็นเครื่องหั่นหนังสำหรับทำแหนมครับ มีหลายขนาดนะครับเส้นเล็ก เส้นกลางเส้นใหญ่ เครื่องคั้น น้ำอ้อยครับ หลายอย่างมากมายเป็นอุปกรณ์สำหรับ ไปประกอบอาชีพ ก็ได้นะครับทำกินเองก็ดี เตาปิ้งย่างแบบไร้ควัน ของเราก็มีจำหน่ายนะครับ มีทั้งเครื่องเล็กเครื่องใหญ่ เครื่องบดเนื้อ เครื่องบดเนื้อเครื่อง ทำน้ำเต้าหู้ เป็นแบบ สลัด กากนะครับอันนี้นี่สลัดในตัวเลยครับ สะดวกสบายครับไม่ยุ่งยาก แล้วก็เครื่องทำเมี่ยงคำ ก็มีเครื่องขูดมะพร้าวเครื่องตีไข่ เครื่องคั้นกะทิครับ สำหรับใช้ในครัวเรือนนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องไสน้ำแข็งเกล็ดหิมะ ก็มี เครื่องบดปลาหมึก อันเล็กอันใหญ่ และเครื่อง ทำขนมวัฟเฟิล หลากหลายยี่ห้อนะครับ เครื่องตีไข่เครื่องเตาอบไฟฟ้า เครื่องทำสายไหมของเราก็มีจำหน่ายนะครับ หาก ท่านได้ดูได้ชมคลิปนี้ สนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ เครื่องบดเนื้อนี่ ก็มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ เครื่องหั่นเนื้อ เครื่องหั่นเนื้อให้ หลายขนาดก็ เป็นเครื่องทำ น้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เขาก็ทำเป็นอาชีพครับ ขายดิบขายดีกันยกใหญ่คนขายครับ เครื่องนวดแป้งโม่แป้งอะไรเราก็มี และอีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องทำไอศครีมอย่างนี้ก็มีนะครับ เครื่องทำไอศครีม อันนี้ก็ทำเป็นอาชีพครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีครับ ส่วนใหญ่เขาก็ไปทำขายกัน ทำขาย มันมีทั้งไอ้ ถังเก็บเป็นสแตนเลสนะครับแต่เป็นแบบ พลาสติกนี่ก็มีนะครับนี่ก็เป็นรุ่นใหม่
อ่ะ
มีหลายขนาดนะครับหลากหลาย
โอเคโอเค
ครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ ร่ำรวยนะครับ
อ่ะโอเค